สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอลิเซ่พาทุกคนมาเที่ยวที่ DIY นะคะเอลิเซ่มีความตั้งใจจะมาซื้อเป็นของขวัญของขวัญให้กับเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะเดินทางกลับต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วก็วันจันทร์นี้เราจะนัดทานข้าวกันนะคะ แล้วก็เอลิเซ่ก็ไม่มีอะไรไปฝากเขานะคะ ก็จะมาซื้อเป็นของขวัญของขวัญให้กับเขานะคะ แต่ว่าจะได้เป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคน
เซ่มีขวดไวน์นะคะ สวยมากค่ะ เมื่อวันก่อนไปกินร้านอาหารที่ร้านอาหารอิตาลีแล้วก็ได้ขวดมาเป็นขวดไวน์แต่มันสวย ก็เลยพากลับมาด้วยกะว่าจะซื้อดอกไม้ไปใส่ในขวดนะคะ ก็จะเลือกที่ราคาไม่แพงมากนักนะคะ ไปตกแต่งบ้าน อันนี้ก็ดอกสีแดง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ดอกอะไรนะคะ ทุกคน อันนี้ 47 บาทค่ะทุกคน 47 บาทสีชมพู ก็สวยอยู่นะ 47 บาท ช่อนี้ราคาอยู่ที่ 21 บาท สีแดงกับสีม่วง สีแดงกับสีม่วง แดงเข้ม ก็คิดว่าคงจะเลือกเป็นสีแดงดีกว่าทุกคน สีแดง 21 บาทไม่แพงมากนะ โอเค ตัดสินใจเลือกสีแดงค่ะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ได้มาอีกคน
ทีนี้ก็จะเป็นที่รองจานนะคะทุกคน รองจานอาหารทานอาหารหรือว่าไปปูโต๊ะก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 12 บาทนะคะ ทุกคนได้ 2 ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะคะ ทุกคน 12 บาทถือว่าคุ้มนะคะ จัดไป1ค่ะ ได้ดอกไม้กับอันนี้ก็จะอยู่ในแผนกเครื่องครัวกันก่อนนะคะ ทุกคน แผนกเครื่องครัว คือของถูกๆอะค่ะ ทุกคนไม่ได้แพงมาก ดูสิหม้อหุงข้าวตัวนี้ ไม่ใช่หม้อหุงข้าว หม้อแกง 93 บาท เล็กมากทุกคน ทุกคน เอลิเซ่ยังหาของขวัญให้เขายังไม่ได้เลยค่ะ ของฝากยังไม่ได้เลย คือมันเยอะมากจนหาเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เพื่อนของเพื่อนดี กระป๋องน้ำ น่าจะไม่ work ทุกคน ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีค่ะทุกคน เยอะเกิน เอาไปกันต่อ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ของที่จะซื้อฝากเพื่อนวันนี้ก็คืออยู่ในถุงนี้นะคะทุกคน แต่จะเป็นอะไรไม่บอกนะคะ ทุกคนไว้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวเอลิเซ่ต้องกลับไปห่อให้เรียบร้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้กับเพื่อนของเพื่อนนะคะ